อืม แล้วก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำรักประชาจุ เป็นร้านผมเองโอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยของมึงเอาเป็นเล้งเป็นเล้ง
ล้อเหลงครับเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ
จะเป็นเล้งครับนี้ครับ
เอาเป็นเล้งแบบนี้
ครับผม
โอ้เออน่ากินน่ากิน
เล้งครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคสืบโบราณเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสต้มยำมาพามาดูเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณต้มยำ นี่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  มานี่มานี่ <coughs> นี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวสืบโบราณ ขายตรงนี้เขาเรียกป่าตาลใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ป่าตาลก็คือ
ตำบลป่าตาลครับ
อ่าทางนู้นก็คือวงเวียนป่าหวายเนาะที่วิ่งไปสะพานสามสาม นี่นี่อันนี้เปิดเปิดมานานยังครับพี่
ครับผม อันนี้เปิดมาสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วเนาะโหดู
สอง
เป็นก๋วยมีมีแต่หมูใช่ไหมครับ
เส้นหมูครับเป็นหมูหมักตับลูกชิ้นครับหมูทอดตับครับหมูเปื่อยครับ
หมูหมักตับลูกชิ้น โอ้ดูน่ากินบะบะหมี่อันนี้เขาเรียกบะหมี่เส้นอะไรพี่
บะหมี่เส้นแบนครับ
เส้นแบนใช่ไหม
ครับผมบะหมี่เส้นแบนครับ
เออ เส้นแบนเส้นกลมน่ากินน่ากิน เออ ดูดู โอ้มีมีมีแต่หมูมีแต่หมูไม่มีเนื้อเนาะ
เป็นหมูมีแต่หมูครับเป็นหมูหมักนุ่มครับ
มีแต่หมู ไอ้กระดูกกระดูกเลาะเป็นไงพี่
กระดูกเป็นเลาะเป็นเล้งครับ
เอาเป็นเล้งเป็นเล้ง
ล้อเหลงครับเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ
จะเป็นเล้งครับนี้ครับ
เอาเป็นเล้งแบบนี้
ครับผม
โอ้เออน่ากินน่ากิน
เล้งครับ
น่ากินน่ากิน ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงครับถึงบ่ายสามครับ
เจ็ดโมงถึงบ่ายสาม
ครับผม
อ๋อ เปิดทุกวันเนาะ
ครับผมเปิดหยุดเฉพาะวันศุกร์นะครับ
ทุกวัน อ๋อหยุดอยู่วันศุกร์วันเดียว
หยุดวันศุกร์ครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวพาไปดู
ขอบคุณ
นี่ที่ร้านคนเยอะมากนะครับ วันนี้เป็นวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ดู ที่ร้านคนเยอะคนเยอะ โอ้
ตามเลยโปรเจกต์
ก็คือมีแห้งมี น้ำ
น้ำตกน้ำใส
มีมีน้ำตกน้ำใส
ต้มยำแห้ง
ต้มยำแห้งโอ้บะหมี่เหลืองเส้นแบน ไอ้โต๊ะโต๊ะผมโต๊ะสีเมื่อกี้สั่งมาผมเพิ่มเส้นแบน
ค่ะ
ได้ครับ
เพิ่มเส้นแบนให้หน่อยเส้นแบนไอ้แห้งก็ได้เส้นแบนแห้ง
ครับ
อยากกิน
ร้อยหนึ่ง
อ่าจะเป็น
เอ
ข้าวเปล่าด้วยใช่ไหมครับ
ดู อ่าร้านนี้หาไม่ยากครับถ้ามาจากทางวงเวียนตรงนี้เขาเรียกวงเวียนป่าหวาย วิ่งมาจะอยู่ขวามือเออเส้นที่จะวิ่งไป ตรงนี้เขาเรียกสะพานแปดสะพานแปด นี่ นี่เป็นหมูสับดูน่ากิน ไปเดี๋ยวพาไปชิมเมื่อกี้สั่งไปแล้วโอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่าต้มสืบก๋วยเตี๋ยวสืบโบราณวันนี้นี่ชามละสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบโอ้ให้เยอะนะสี่สิบอันนี้เป็นเส้นเล็กหมูเลาะ อ่าเขาเรียกอะไรเลาะหมูเลาะกระดูกเป็นเนื้อเนื้อเลาะกระดูกเออแล้วก็อันนี้สั่งเป็นอ่า แห้งเป็นเส้นแบน แห้งแห้งแบนแห้งแบน มามาชิมมาชิมชิมน้ำซุป ออกหวานหวานออกหวานหวาน อืม อืมปรุงตามสไตล์เขามีน้ำพริกขาให้ด้วยนะพริกขาพริกขาต้องใส่กับอะไรใส่นี่ปะ นี่พริกหนึ่งช้อนนะอย่างละหนึ่ง แล้วก็ส้มหนึ่งช้อน มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีอ่ะสองช้อนต้มยำมีน้ำตก น้ำใสก็มีอ่าดู ขออนุญาตนี่ก่อนญาตนี่ก่อน อืม เป็นหมูเปื่อยเป็นหมูเปื่อยอันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กนะนี่โอ้ให้เยอะมากดูสี่สิบบาท อืม กี้ไปไปดูเส้นเนี่ยน่ากินก็เลยสั่งมาเพิ่ม เป็นหมูเลาะกระดูก อืม เคี้ยวมันจะกรึบกรึบหมูเลาะกระดูก นี่สั่งเป็นเส้นเล็ก อืม ดูเส้นเล็ก อืม เส้นเหนียวนุ่ม มาดูนี่เส้นแบน มานี้ต้องต้องกินเส้นแบน เติมน้ำไปหน่อยน้ำขลุกขลิก นี่ เป็นหมูเป็นหมู ดิ สี่สิบบาทให้เยอะมากดูดิ มีหมูมีเนื้อเปื่อยมี หมูสดลูกชิ้นโอ้โหดูให้เยอะ ขออนุญาตกินคำนี้ อืมคำนี้เลย มีหมูด้วยอ่ะอ่ะ อืม หมูดู อืมซดน้ำซุป อืมร้อน อืม แต่ชอบเนี่ยชอบชอบหมูไอ หมูเลาะกระดูกเนี่ย นี่ชอบ มันเป็นเนื้อของเล้ง มาต้มให้เปื่อยแล้วก็เลาะเลาะกระดูกออก ชอบชอบ มาแนะนำให้สั่งหมูเลาะกระดูกอร่อยเออ กินกับเส้นเส้นแบนเนี่ยแห้งแบนอร่อย อืม อืม โอเค ขออนุญาตกินก่อน อย่าลืมแวะมาอุดหนุนที่ร้านแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำรักประชาจุ เป็นร้านผมเองโอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยขอบคุณครับ